มิสแกรนด์สงขลา 2023 ได้แก่ MGSK MGSK 04 การฤทัยทัศบุตรครับ คือมิสแกรนด์สงขลา 2023
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และเธอคือมิสแกรนด์สงขลา 2023 นะคะ ผู้คว้ามงกุฎของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ
นั่นหมายความว่า MGSK 07 ครับ อีน ปานิสาสุทธิสว่างคือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สงขลา 2023 ครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับ เราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งมิสแกรนด์สงขลา 2023 ขอเรียนเชิญหมามิจันเพนครับ ได้มอบมงกุฎประจำตำแหน่งกับมันตราออฟโอเชียนจากพารากันคราว ขอเรียนเชิญคุณการจากพารากันคราวครับ มอบ trophy คุณหญิงสวายให้เกียรติในการมอบสายสะพายและป้ายรางวัล บ้านดอกไม้ลงมาจากมอบช่อดอกไม้ คุณสุสดีพลยอดเกลี้ยงในการมอบ gift voucher จากโรงพยาบาลราชวิถีและน้ำหอมโจ คุณพิชาวีธีรพันธ์วดีครับผู้บริหารศูนย์การค้าไดอาน่ามอบ gift voucher จากไดอาน่าและหาดใหญ่ซาซิมิ ขอเชิญคุณวิศวกรปานซ้ายครับในการมอบ gift voucher จากพีเนสครับ คุณจิรศิลป์ปริสุทธโธนามจันดาครับให้เกียรติในการมอบ gift voucher เทพิทักษ์รังนก และคุณเอกรินทร์หาริรักษาพิทักษ์นะครับมอบ gift voucher จากดรเอกคลินิก
ผู้ชนะเลิศมิสแกรนด์สงขลานะคะ จะได้รับเงินรางวัลถึง 250,000 บาทนะคะ พร้อมมงกุฎ trophy และสายสะพายนะคะ
และ gift voucher จากผู้สนับสนุนของเราอีกมากมายครับ และตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในการมอบรางวัลและตำแหน่งให้กับมิสแกรนด์สงขลา 2023 ในนามของเธอคนนี้ครับ มุกการฤทัยทัศบุตร เรียนเชิญหมามีจันเพนเลยนะครับ จะทำการสวมมงกุฎนะครับกับมันตราออฟโอเชียนออกแบบและผลิตโดยพารากันคราวนั่นเองครับ เป็นมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์สงขลา 2023 ครับ และแน่นอนครับว่าน้องมุกนะครับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาครับเข้าสู่การประกวดบนเวที Miss Grand Thailand ต่อไปครับคุณแพม
ใช่แล้วค่ะ เธอคนนี้เลยค่ะ
อย่าลืมส่งกำลังใจนะครับ ให้กับเธอนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับกับตัวแทนของ